One, two, three, let's go!
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากางเต็นท์ตกปลากันที่ราชบุรีนะคะ เราจะไปไร่ภูล้อมค่ะ เราไม่ได้มาประมาณปีกว่าๆแล้วไร่ภูล้อม จะเป็นบ่อตกปลารวมนะคะ อันนี้ทางเข้าบ่อ ใกล้จะถึงแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ใบไม้เปลี่ยนสี สักพักหนึ่งก็จะร่วง ระหว่างทางมันจะมีก่อนถึงนี่มันจะมีลิงนะคะ ใครชอบให้อาหารสัตว์ก็ติดกล้วยติดอะไรมาด้วย แต่เราลืม ไม่ได้เอามา ไร่ภูล้อมนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ไปน้ำมาตกปลาได้ทุกคน
ใช่
ไปมาตกปลา
บรรยากาศ ไร่ภูล้อมก่อนก่อนถึงทางเข้า ประมาณ ห้าร้อยเมตรเดี๋ยวก็ถึงแล้ว จะมีแม่น้ำข้างหน้า
ไม่ใช่แม่น้ำหรอกมันภูเขา
อาจจะเป็นแอ่งเนาะแอ่งน้ำแอ่งน้ำ ระหว่างทางเขาก็จะปลูกสับปะรดนะคะ
มาลิ
อะไรนะ
มาลิ
มาลิคืออะไร
ยาดัก
ฮะ
ที่บ้านเนี่ยเรียกลูกมะลิ
ภาษาใต้เหรอภาษาใต้เรียกมะลิ
แต่ว่าถ้าเป็นที่แถวภูเก็ตเรียกยาหนักยาหนัก ยาหนัก
ภาษากลางเราก็เรียกสับปะรด
ชื่อมันเยอะ
นี่นะคะ
แต่ตาด้วย ลงทางนี้เหรอวะ
นี่ค่ะไร่ภูล้อม ทางลงก็จะ เป็นเนินนะคะ
แต่ก็ลงไม่ได้รถ น้ำก็ไม่น้อยหรอก เมื่อก่อนเรามาน้ำมันข้ามสะพานเลยนะ
มันล้นน้ำล้น นี่คือน้ำมันลดลงอยู่แหละน้ำมันลดลงอยู่
ใช่เมื่อก่อนเรามาแล้วก็ลง
ถ้าช่วงหน้าฝนน้ำมันจะล้นถนนเขากั้นน้ำไว้
เดี๋ยวไม่มีคนช่วยไปหาข้าว
แสดงว่าน้ำไม่ล้นนานแล้วนะเนี่ยหญ้าขึ้นสูง เรามาถึงกันแล้วนะคะ นี่เป็นบ่อนะคะบ่อบ่อนี้ก็มี
มาสำรวจข้าว
อันนี้ก็มีร้านอาหารนะคะมาเช้าเดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อน เราจอง เต็นท์กระโจม สามหลังเดี๋ยวมีเพื่อนตามมาอีก
ก็จอดที่ตรงนี้ครับ ข้าวข้าว
อันนี้บริเวณหน้าครัวเขานะคะ มันจะมีโต๊ะไว้ให้เราทานข้าวกัน ตอนเช้าๆ หรือตอนสายก็ได้ค่ะ ที่นี่เขามีอาหารตามสั่ง มีหมูกระทะ มีส้มตำให้เราสั่งอยู่ อันนี้ริมบ่อ เป็นเต็นท์กระโจมที่เราจองมานะคะ เดี๋ยวเราจะสำรวจบริเวณรอบบ่อกันก่อน น้ำค่อนข้างลงเยอะมากเลยค่ะ ด้านบนก็จะมีเต็นท์ ให้เช่าเหมือนกันนะคะ ด้านล่างบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลานสำหรับกางเต็นท์ รถก็จอดไว้ไม่ไกลค่ะ รถจอดไม่ได้ไกลเท่าไหร่ ด้านหน้านี้เป็นศาลานะคะ ศาลาเราสามารถเข้ามานั่งเข้ามาทำอาหารได้ มีโต๊ะให้เรา ฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวนานาพาไปดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเขาก็จะมีที่ล้างจานให้เรานะคะ ด้านข้างอย่างนี้นะคะ มีอยู่ อ่างอยู่สองอ่างนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำมีสามห้อง รู้สึกว่าห้องกลางนะคะ จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นให้เราด้วย ห้องน้ำเขาก็จะแยกเป็นชายหญิงนะคะ ก็ พอได้เข้าอะค่ะ ในหัวเราเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรา ลองดูว่ามันจะมีตัวให้เราเหมือนที่เราเคยมาไหม เพราะว่าตอนที่เราเคยมามันจะมีตัวเยอะเหมือนกันค่ะ ปลานิลเขาจะลงปลานิลไว้ แต่รอบนี้เราไม่ได้มานานแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็น เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ลองดูกันต่อไป
สวดมนต์เลยโอม แล้วก็เป็นสายหัวก็ถือได้ปลาขึ้นมาสักตัว ลงหน้าดินไว้ตกกัน นี่ก็เป็นนะคะตกปลาได้สบาย มีจุดตอบแล้วนะคะครั้งแรกกระดุกกระดุก อย่ามาดึงดิ มีตัวน้อย ปล่อยปล่อยไปเหอะตัวเล็ก ปล่อยป้า อื้อหือ ยกใหญ่เลย อืม
เดี๋ยวปลอมนะครับเดี๋ยวปลอม
น่าจะไม่ต่ำกว่าห้ากิโล
เอาแล้วล่ะ เอาแล้ว อย่างขึ้น นี่ก็มองแล้ว
ปรากฏว่า ติดต่อค่ะ
อืม
เหยื่อยังเหลือไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขาดแล้วเหรอ เสียเหยื่อปลอมไปแล้วตัวหนึ่ง อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โชคดีจัง อันนี้เป็นศาลาหน้า เต็นท์นะคะ ศาลาหน้าเต็นท์ หน้ากระโจมค่ะ อันนี้กระโจมนะคะ กระโจมก็มีที่นอนสอง ที่นอนห้าฟุตสองชุด พักได้สี่คน อ๋อมีตู้เย็น มีแอร์นะคะ เต็นท์ก็ค่อนข้างจะใช้งานมานานพอสมควร สภาพก็จะผ่านมรสุมมาเยอะเหมือนกัน แต่ก็นอนได้ค่ะ ก็ทำความสะอาดอยู่ ตอนนี้ลงเบ็ดไปได้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะ ยังนิ่งๆเงียบๆอยู่นะคะ
เราสายตัวว่าไม่ได้สายปลา
<laughs> ปลายังไม่กิน
มันโคตรจิมมี่ว่ะ
แต่เราต้องกินค่ะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กัน มะละกอ มะละกอ เมนูเด็ดประจำทริป
ออมบุญโฮมเอาอะไรวันนี้ปลาอะไรดี
น้องไก่
อะไรก็ได้ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
วันนี้มีรางวัล รางวัลเท่าไหร่ หนึ่งพันเหรอ
หนึ่งพันบาท
อืมค่ะ
หนึ่งพันบาทสำหรับปลา
ไม่ใช่สามพันบาท
สามพันบาท
โห สามพันบาทนะคะสำหรับปลาใหญ่ ปลาใหญ่รางวัลเดียว
รางวัลเดียวเลย
แต่ก็ยังไม่ได้สักตัว
แต่สองไม่วันปล่อยไปเฉย
พี่เอบอกลืมเก็บสองตัวนั้นไว้ <laughs> เพื่อได้รางวัล
ไม่ถึงโลไม่ช่างนะครับ
ไม่นับอีก ยังไม่ถึงเวลาแข่งไม่นับ
ไม่ถึงโลไม่ช่างอีก จะได้ไหม
ๆไม่ถึงโลไม่ช่างเหรอ
ไม่ถึงโลไม่ช่างอ้าว
ใช่
อ้าวแล้ว
แย่แล้ว
ถ้าไม่มีใครได้ก็ไม่ได้เสียตังค์ใช่ไหม
ใช่
โอเค
โลขึ้นใช่ไหม
ต้องโลขึ้นพี่มันมันมันถึงจะสม
หนึ่งโลขึ้น
มันไม่สมศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรี
เดี๋ยวจะมาชนะกันห้าหกขีดนี่
สิบตัวโลไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่
ไม่สมศักดิ์ศรีใช่ไหม ไม่ใช่เหมือนทริปนั้นน่ะที่พี่กวางดึงขึ้นมาตัวเดียวแล้วก็จบ
เออ
มีใครได้อีกเลย
แม่ไก่ แม่ไก่
ถ้าวางหน้าตามันก็ตาช่างนะ โอ้ มันอาจจะเป็นเรื่องเขาก็ได้ ที่พี่เป็นปอเป็นปอน่ะ
ไปตกหมึกก็ต้องซื้อใหม่อีกใช่ไหมเนี่ย
เปลี่ยนเบอร์เบ็ดเหรอคะ
ใช่
ต้องซื้อเบ็ดตกหมึกอีกต่างหาก
ใช
หม่ดอีกหลายตังค์เนี่ยบอกแล้วอย่าจองอย่าจองอีวัน
ไม่เห็นพูดอย่างนี้มีแต่บอกว่าจองสิจองสิ
น่ะ
ถามพี่เอด้วยพี่เอเขาอยากไปอยู่
นั่น นั่น
<laughs>
<laughs>
เราก็ ว้าวุ่นเลย
เอ๋พี่อมขิงไข่เน็ตอยู่ไอ้ จะฟังว่า
เราก็ มือลั่นจองซะงั้น
อืม หนูก็ใจง่ายด้วยนะ ไปไปไปเลย
<laughs> คลิปหน้าเราจะไปตกหมึกกันนะคะ
ไม่ใช่ทริปหน้าวันอยู่หลายทริปเนี่ย
สิ้นเดือนหนูเจ๊
อีกอาทิตย์ ตกหมึกนี้มีรางวัลไหมแบบน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
อาทิตย์หน้าเราไปไหนนะ
อาทิตย์หน้าไปเขื่อน
บางขุนเทียน ไม่ไม่บางขุนเทียนก่อน
อ๋อบางขุนเทียนอ๋อ อาทิตย์หน้าเราไปแพไอ้บ้าน
เสมา
บ้านเสมานะคะ บางขุนเทียน
เยอะจัดจำไม่ได้แล้ว
แต่ดูทริปนี้ก่อนว่า มันจะประสบผลสำเร็จให้เราหรือเปล่า
เบียดศูนย์จุดแปด จะเอาอยู่ไหมเนี่ยใต้สวรรค์ขึ้นมา
สวายมันไม่กินหน้าดินไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วอาทิตย์ถัดไปไปเขื่อน กลับมาจากไปเขื่อนแล้วก็พัก แล้วก็ไปตกหมึกโอ้โห
ตอนนี้ปลาไม่กินเหยื่อนะคะ ตั้งแต่เช้า ยังไม่มีตัวให้ชมเลย
จมแล้วนะสองตัว
มีตัวเล็กสองตัวมา แล้วก็ปล่อยไปละ รางวัลสามพันไม่น่าจะมีคนได้ค่ะคนเนี้ย
ต้องได้ถือว่า
ปกติปลาเยอะแต่วันนี้ทำไมไม่มีปลา น่าจะเป็นเพราะน้ำมันแห้ง ช่วงนี้น้ำมัน น้ำมันลงไปเยอะมากเลยค่ะ เป็นแอ่งน้ำนะคะ แอ่งน้ำกลาง กลางหุบเขา แอ่ง ก็จะกว้าง กว้างอยู่เหมือนกัน อาเฮียเจ้าของบอกว่าปลา กระพงตัวห้าหกโล แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสักตัว อย่าว่าแต่ห้าหกโลเลย ปลานิลก็ยังไม่เจอค่ะ แต่มีพี่ฝั่งโน้นอ่ะ เขามาตก เขาได้ปลายี่สกกับปลานิลไซส์กิโลกว่าอยู่ แต่ของเรายังไม่เจอ ก็ตกกันต่อไปนะคะ จนกว่าจะเจอ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เปลี่ยนบรรยากาศ นี่พาบุญโฮนออกมาตีนอกเขตนะคะ นี่มาตีด้านหน้า เนื่องจากว่าตรงที่เราตีไป มันไม่มีการ กินเป็ด ก็เลยต้องเปลี่ยนที่หมาย มีตอดไหมพี่จิมมี่ ไม่ตอดเลยเหรอ
อาจจะถึง
มาแล้วนะคะปลาตัวแรกของเรา ปลาตะเพียน เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ถึงโลไหมวะเนี่ย มันก็ไม่ถึงในตัวแค่นี้
ไม่น่าจะถึงอ่ะเขาไม่ให้ชั่งใช่ไหม
นี่
ไม่ช่างนะ
พี่อม
อืม
ในปลาตะเพียนนะคะไม่ถึงมันไม่สมศักดิ์ศรีไม่เป็นไร
ช่างให้แกหน่อยเถอะ
เป็นไร ไม่ถึงหรอก
อย่างน้อยๆ
น่าจะประมาณ
ย่าง
ก็
ห้าสิบ
ย่างย่าง อย่างไปแล้วก็ได้ฮัดว่า
อย่างน้อยๆก็มาแล้วแหละตัวหนึ่ง
อ้าว
ตัวใหญ่อยู่นะคะปลาตะเพียนเนี่ย
ตีไข่แตกแล้ว
เพียนตะเพียน นี่แหละเบ็ดคันนี้แหละไปเป็นเบ็ดหมานทีเนี้ย
ตอนนี้ย่างไหมเนี่ย
ไม่อายเขาละ
ย่างไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
ใช่
จะทอดเหรอ
ดู
กินไหมอ่ะ
นั่ง นั่งขังไว้ก่อนนะ
กางไว้ก่อน
โอ้ยกระชังขึ้นมาเลย
เอาเพื่อนลงมาก่อน
หยิบสิถึงไม่ว่างอยู่เนี่ย
คนดูสิกระชังช้อนเต็มเลย
ใช่
ตอนที่ลมพัดอ่ะ
น้ำมันลึกมากเลยนะเห็นไหมว่าทำไมมันมีช้อนอยู่ข้างในเยอะเลย
ก็ตอนลมพัดตอนช้อนลงมาเลย
อ๋อเหรอ
มันก็ดึงแรงอยู่นะเมื่อกี้
เมนูอาหารเย็น หมูย่างเนื้อย่าง ปลาเผา น่ากิน มื้อเย็นนะคะ
ตุ๊กต้องเอาอันนี้
มื้อเย็น มื้อเย็นอลังการร้านแปด
แยกไปอ่ะ
มีหมกปลาด้วย น่ากินมาก ส้มตำ
เร็ว
น้ำตกหมู หมูย่าง เนื้อย่าง โอ้ อ
มานี่ข้าวเหนียวแล้วข้าวเหนีย่วอร่อย
ร อย อร่อยไหม
อืมน้ำหมกหมูอร่อย
มาเร็ว
อืม
จะให้ดู
อร่อยมาก
หายแล้วตอนเนี้ย
โอ้ ถ้าทางจะได้รางวัลแล้วนะคะเนี่ย
พี่เอก็ไม่กล้าแตะ
กลัวแต่เบ็ดมันร่วง
ใช่ไง
ตามมาตอนดึกนะคะ
ร่วงเอาเขานั่นมาแล้ว
โอ้โหมันลากไปแบบว่า
เบ็ดแทบร่วง
พี่โอมอย่าพึ่งนะ
โอ้โห
มันลากไปไกลมากนุ่น
เอาบึกแล้วกูว่า
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหไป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 
โอ้โห ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้โห
ตอนดู
มันจะไปพันต่อไหม
ดูมันสู้มากเลย เออ แต่แต่ระวังตอนะบ่อนี้มันตอเยอะ
น่าจะยากแล้ว
ต่อเยอะอยู่นะอย่ามันเข้าตอตรงนี้นะจิมมี่อย่ามันเข้าฝั่งนี้นะ
เบ็ดไปตัดเบ็ดเบอร์อะไร
อือหือ
เบ็ดเบอร์สาม โอ้โห
เดี๋ยวดูโลกมันวิ่งดิ
เอาบึกแล้วแหละว่า
หลุดหลุด
หลุดแล้ว
โอ้เสียดายจังเลยหลุดนะคะ
ยากแล้วแหละตัวนี้ดู
หลุด
ใช้
โอ้โ
ทรง
เบ็ดอะไร
ห
เบอร์สามพี่
ไม่ไม่ของยี่ห้ออะไร
มาตัด
ถ้าตัดน่าจะอยู่นะ
ไม่อัดเลย
มันอัดยังไงล่ะอยู่ข้าง
มันมันไปไหมมัน
อัดไม่อยู่เบรก
ล่างนู่นน่ะ
โอ้เบรกเบรกไม่อยู่
ไม่พอ
อ๋อ
เบรกเบรกไม่อยู่
มันน่าจะตัวใหญ่มากอ่ะ
น่าจะมีสิบอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ถึงไหม
ผมปิดเกือบสุดแล้วนะ
เหรอ น่าจะมีสิบอ่ะผมว่า
น่าเสียดายจังเลย
โหออกแบบบู๊ดเลย
ไม่เห็นตัวเลย
ไม่ให้สู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้เบ็ดลาหรือเปล่า หรือว่าหลุดเอง
มัดไม่ดีหรือเปล่า
หลุด
ไหนดูดิ
เบ็ดมัดไม่ดีหรือเปล่า
ครับ
ขาดใช่ไหม
ครับ
น่าจะขาด
เออ เบ็ดขาดอ่ะ
ขาดขาดเลย ขาด
ใช้ใช้สายกี่ปอนด์เนี่ย
ห้าสิบพี่
อู้ห้าสิบปอนด์
ห้าสิบปอนด์
ไม่อยู่
อืม
ป้ากับผมสิบห้าปอนด์เองที่ผ่านแล้วอย่ากินของกูนะแต่นั้น
ของผมสี่สิบ
อย่ากินของกูนะ
สายห้าสิบปอนด์
ออก
ของสายสายอะไรเนี่ยห้าสิบปอนด์
ยังเอาไม่อยู่
R P P E ของไอ้ Power พี่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่
ก็ดีอยู่นะ
อย่ากินของกูนะเว้ยของกูสามสิบห้าปอนด์เอง
ของผมสี่สิบเอ้าอะไรวะเนี่ย
อูมันออกชอบออกออกปิด
ใช่
ออกออกปิดไม่มิดเลยพี่
ใช
เชื่อผมไหม่ว่ามันกินกลางคืนตรงเนี้ยปลาใหญ่
โอ้
อืม
มันโยนตรงนี้ใช่ไหม
แล้วกว่าจิมมี่จะขึ้นมา
ใช่พี่ตรงนี้แหละ
มันกินกลางคืน
ไงเมื่อกี้น่ะ
ไปไปไปเราอยู่ไม่ได้แล้ว
จะถีบหนูแล้วเมื่อกี้น่ะ
อยู่ไม่ได้
รองเท้าไม่เอาเลย
ปลาไม่ได้ตก
โดนถ้วยข้าวต้ม
ไหนดูดิ
เพียน
ตะเพียน
ไม่ถึงโลพี่ไปตั้ง
ตะเพียน
มาจ้างเนี่ยเสียร้อยนะมาถึงโล
ตะเพียนไม่เข้าไม่เข้าเกณฑ์
ผมมองดูว่า เออ
เปลี่ยนหมาย
ตัวเป็นมาตีพี่ได้ไหม
แล้วแต่
ไหนอะปลา
เอง
โอ้โหนี่มาเป็นแก๊งเลยเหรอ
อ้าว
มาดู
มันเป็นความภาคภูมิ
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ช่างเสร็จแล้วปล่อยไปเลยนะปลาตัวเนี้ย
มาไม่ถึงสิบนาทีเลย มันแข็ง
ครับ
มันแข็ง พี่เอเลี้ยง
น่าจะเป็นรางวัลค่ะ
พี่เอเลี้ยงไง
พี่โอมบอกยังไม่ถึงเวลาเลิก
เออยังไม่ถึงเวลาเลิก
อย่าพึ่งยังไม่ถึงเนี่ยอย่าพึ่งนับศพ ศึกยังไม่จบ
มาแป๊บเดียวเอง
ต้องชั่งกิโลนะคะ รางวัลนี้สามพันบาท
หนึ่งจุดสี่เจ็ด
หนึ่งจุดสี่เจ็ด ปล่อยไปเลยพี่พี่
ปล่อยเหรอ
พี่กวางปล่อยไปเลยเจ้าเหรอ
ไม่
ปล่อยไปแล้วนะคะ ปล่อยไปแล้ว ยอมหนีไหม วันนั้นหนูปล่อยอยู่ที่นี่แหละหนูปล่อยทั้งที่หนีบปากมันเลย ไปแล้ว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  เช้านี้นะคะ เมื่อกี้ได้ปลายี่สกใหญ่ตัวหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็ได้ปลา ตะเพียนสองตัว ปลาตะเพียนตัวใหญ่เหมือนกัน แต่ที่บ่อนี้เขาให้ทำกินได้นะคะ แต่เขาไม่ได้ให้เอากลับ เราก็เลยต้องปล่อยไป เพราะเราคงไม่ทำกินแล้ว ลักษณะมันจะเป็นแอ่งน้ำนะคะ ตรงนี้แอ่งน้ำ น้ำไหลลงมาจากภูเขาก็จะเป็นแอ่งน้ำ
ใหญ่กว้างเลยนะใหญ่จุ๊บไม่เหรอ ครับใหญ่จุ๊บไม่เหรอ
ส่วนใหญ่คนก็มากางเต็นท์ตกปลากันค่ะ ตกปลาเขาก็ได้กันเกือบทุกคนอยู่ค่ะ ได้แล้วก็ทำกิน เขาก็มีเตาให้ เตามีที่ล้างจานบริเวณริมบ่อ มีหลายจุด อันนี้ของพี่ข้างๆที่มาตก แรงดีเหมือนกัน โอ้ นี่ตกเหมือนกันเหรอเนี่ย ใช่ตัวเมื่อกี้นี่เหรอ
ตัวเมื่อกี้แบบ เดี๋ยวว่าปลามันอยู่ไกลๆแล้วเนี่ยแอบไปกินกันนู่น
ฮามากเลย ใส่ไกด์ขาดไปตัวหนึ่ง
ตักไก่ออกเลยเอากินไหม
หักไกด์ออก
รีบเกินเมื่อกี้ ครับพร้อมแชมป์มาไว้แล้ว
หมดเวลาของเราแล้วนะคะวันนี้
โอ้โหรู้ว่าที่ราคาไปเลยเว้ย ที่ราคาคุณนอนไปแล้วอ่ะ
เรากลับบ้านกันค่ะวันนี้ พี่ๆที่เขามากางเขาก็เริ่มทยอยเก็บของกลับบ้านกัน แล้วนะคะ วันนี้ในหัวเอได้แชมป์ค่ะแชมป์ปลาใหญ่
ว่าเราทางไหนได้ไหม
แชมป์ปลาใหญ่
ว่า
เดี๋ยวเราแวะไปกินข้าวกัน
ว่ามาติดอันนี้เขาหรือเปล่าว่า วันดูที่ก็ติดติดที่ว่า
แวะไปกินข้าวกัน ที่ร้านในน้ำมีปลาในน้ำมีโอ่ง
ว่าติดเขาใช่ไหม
จบทริปกางเต็นท์ตกปลาที่ไร่ภูล้อมของเราแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปเรือนเสมากันถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลาก็น่าจะได้บรรยากาศสวยๆมาให้รับชมกันนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
เป่าผิดทางหรือเปล่าเนี่ย